ได้โพดนะมันชุกคักๆนะมันนึ่งมันนานชุกมีหนังมันหนา
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาแกง เห็ดเอ่อเขียดน้อย นี่ครับเห็นไหม ได้เขียดน้อยมากนี่ครับ เสื้อพักครับเสื้อพักโบเสื้อพักอีตู้ครับ นี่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  อ่าแล้วก็ เสื้อมาทเออเบอร์ทผู้ครับแล้วก็เขาเรียกว่าพระอีเลิศนะครับเสื้อพระอีเลิศนะครับดอกสลิดน้อยๆนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยครับ เริ่มต้นเรากับ เอา คือเราจะเอามาเอา ตะไคร้ อ่าข่าพริกนะครับแล้วก็ กระเทียมหัวหอมเนาะเอามาโค่ก้อน นะครับเอามาตำก่อนนะนะตำแล้วก็เอามาซื้อเลยอ๋อ อันนี้เป็นสูตรของผมเด้อกับ ผัดเธอมันหอมแน่น้อยนึงครับ เนาะ ผัดเธอมันหอมแน่น้อยนึง อ่า อ่าครับ อ่ะเดี๋ยวน้ำล้างโคกเซอร์เลย เออ นี่ครับ เออ เอา เอาซื้อเข้าไปอ่ะ ทีนี้เขาก็ทาให้มันฮ้อนแน่ให้มันเดือดครับ คือเขาไม่ต้องพัดให้หลายครับพัดแป๊บนึงครับไม่ต้องพัดนานนะไม่ต้องพัดถึง เนาะไม่ต้องพัดถึงหรอก อืม นี่ก็พัดสไตล์ Somyong นะ ไม่ใช่พัดแกงแกง ลงลงลืมลืม แกงอันนี้แกงเขียดน้อยครับแกงเขียดน้อยนะครับ ได้เขียดมานะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ไปจับเองครับมาที่ตลาด เขียดน้อยนะครับ โอ้เป็นเป็ดเลยเนี่ย นี่ครับ ช่วงนึงแถว แถวภาคแถวอีสานมันจะได้ครับเห็ดน้อยไอ้เขียดน้อยอะครับมันจะได้แบบนี้เขียดบางทีมันกำลังไข่อยู่นะ อืม มันกำลังไข่อยู่ ถ้ามันเดือดก่อนครับ เดือดแล้วให้ค่อยเซอร์เซอร์เคสครับ แล้วค่อยเซอร์พัก เนาะ เชื้อเพลิงเข้ากับฟืนคือเก้าครับ ใช้ฟืนใช้ไม้ครับ เป็น ตัวเพิ่ม อ๋อไม่ได้ใช้แก๊สครับ ควันกับพัดเท้านาเนี่ยลมมาผิดทางอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ทาคือมันหอนก่อน ทาแป๊บหนึ่งครับ เนาะ คือมันหอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ซื้อ เคสนะครับซื้อเคสแล้วก็ ซื้อพวกโบนะครับแล้วก็ซื้อพระอีตู้แล้วก็ซื้อพระอีเลิศครับ เบอร์ทูผู้พระอีเลิศครับ พระอีเลิศผมไม่ได้ตำนะผมซอยเอา อ่าบาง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 ทีก็ตำครับตำซื้อข้าวเบอร์แต่วันนี้ผมซื้อใส่ใส่ข้าวโคครับ แทน โอ้เห็นป่ะเดือดป่ะเดือดแล้วครับเนี่ยเดือดปุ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 ดเลยเนี่ย เดือดปุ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 ด อ่ามันเดือดแล้วก็เขาก็ซื้อเคสต่อครับเนาะซื้อเคสต่อ เขาก็เอาเคสลงเลย นี่ครับเอาเคสลง เอาเคสลงแล้วนะอ๋อนี่ครับ นี่กับทาคือมันฮ้อนอีกทีนึงก่อน อ๋อลุงเอาเกลือให้หน่อยลืมเกลืออีกแล้ว อ่าเดี๋ยวเสื้อเกลือน้อยนึง ครับ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือแล้วก็เสื้อผงชูรสนะครับ เสื้อปลาแดะขาดไม่ได้เลยปลาแดะเนี่ย ผมใช้ปลาแดะโคตรนะครับ ปลาร้าขวด อืม หนังทั้งเรื่องเจอแต่ควัน อ่าเดือดแล้วโอ้ ไงเดือดแล้วครับ อ้าว เดือดละ เดือดแล้วครับก็ ปรุงก่อนนะครับเสือเกลือ เสือเกลือน้อยนึงเดี๋ยวมันเข้มครับ ใส่ผงชูรส เสือน้อยแซบน้อยเสือหลายแซบหลายครับ เสือมีเสือกับมีแซบครับอ่า เสือหลายเสือหลายเลยโหโลโหล้านหมด อืม ใครไปได้กันอ่ะใส่ตัวนี้ก้อน น้ำปลาครับเสือน้ำปลาครับไปหน่อยนึง อ๋อ ขาดไม่ได้ครับปลาแดะ ผมใช้ปลาแดะโคตรครับ อ่า เดี๋ยวให้มันหอนอีกทีนึง ให้มันฟดก่อน เทคนิคเทคนิคเพื่อเทคนิคมันเด้อ อ่าในการเอสเทคนิคเพื่อเทคนิคมัน เอสมีคือเดียวครับเนาะนี่ผมก็เทคนิคผมนะครับในการแกง แกงเขียดน้อยครับ ปีนึงได้กินเท่านึงได้ อืมไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ เขาไปจับมาแต่ผู้ แต่ทงหน้าอยู่ป่าอยู่ดงผู้ครับ เออบางทีก็มาจากประเทศลาวผู้ อืม เพื่อนแถวเฮามันอึดประเทศไทยมันอึดครับนี่ก็เอามาจากประเทศลาวผู้ไหน ไม่ได้เอามาแค่ ในประเทศไทยได้ ของเนาะ เขาก็จะมาหายตามริมโขงนะครับตามมุกอ่ะ อ่าเดือนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาชิมรสชาติก่อน นะครับปรุงรสชาติอีกทีนึงก่อน เพราะว่า เออเราค่อยเสิร์ฟพักครับ อ่า อืม รสชาติโอเคเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมอีกรอบนึงก่อน ชิมดูเลยเชฟกะ อ่ะ โอเคเลยครับ เดี๋ยวทีนี้ครับกะ ซื้อซื้อผักโบ้ครับ ซื้อผักโบ้ก่อน อ่าผมมักกินผักโบ้พร้อมนะผมก็เลยซื้อผักโบ้หลาย อ่าซื้อผักโบ้ ซื้อผักอีเลิศครับ อ่าผักตัวผู้ ผมซื้อดอกสลิดพร้อม อ่า น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกครับ อ่ะ ปิดฝาครับ วันนี้แกงเขียดน้อยนะครับ เขาเรียกว่าปีนึงกินได้กินแกงเท่านึงนะครับ อืม อ่า กำลังเดือดเลยครับ โอ้โห ปุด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 เลยครับ อ่ะ ต่อไปก็ซื้อ ไข่ตู้ครับ เสื้อผ้าอีตู้ นี่ครับเสื้อผ้าอีตู้ครับคนแน่ โอ้เดือดพุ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 ดเลย เอามาคิดเสื้อครับเอาคิด พริกกะเหรี่ยง ซื้อเป็นเม็ดๆเลยครับนี่ครับ ลืมลืม สุดยอดเลยครับ แซ่บเลย แน่นอนแน่นอน อ่ะ คุม ให้มันฟดแป๊บหนึ่งครับ โอ้เดินปุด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 เลยครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเซอร์ ข้าวโคขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเซอร์ข้าวโคครับ อ่ะ อ่านี่ครับเซอร์ข้าวโคขั้นตอนสุดท้ายเลย พลาดไม่ได้นะเดี๋ยวกินมันเลยมันมีอ้อนะ ของผมซื้อข้าวโคแต่บางคนก็ เอาข้าวเบอร์เอาข้าวแส อ่า ครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ โอ้ กำลังนี้เลยครับมา ตักเสิร์ฟเลย นี่ครับ แกงเขียดน้อยนะครับมามากินกันแกงเขียดน้อยนะครับ อ่ะพามาเดี๋ยวมากินเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเรียบร้อยโอ้ได้เบอร์ไพ่ล่นลงมา มันต้องน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกครับมันถึงจะแซ่บ มันถึงจะนัว อืมไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยว